สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ True Moments สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดชมรายการตีสิบไปเมื่อคืนวานนี้นะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะว่าวันนี้ True Moments ของเราใจดีนะคะทำการประมวลภาพเก็บตกมาฝากกันด้วยค่ะ
ก็มาใครจะมาก็
ก็จะมาร์กหน้าทิ้งไว้นะพอพอเสร็จแล้วก็ก็จะโยนวางไว้ข้างเตียง
คือการการมาสก์หน้าก็คือการที่เราต้องใส่หน้ากากหน้ากากเราเองตายโดยพอถอด
ถอดปุ๊บก็ก็จะวางไว้ข้างเตียง แล้วก็ไม่เคยทิ้งเลย ข้างเตียงของก็จะมีขาวโพลน
แล้วเวลาพอพอวางฝั่งซ้ายที่ติดกับเตียงพี่ต้าเสร็จปุ๊บเขาจะลามมาฝั่งขวา เฮ้ยต้าเริ่มลามมาแล้วอ่ะ
เป็นคนที่มิ้นเป็นคนที่นอนดิ้นมากหนูเคยนอนกับมิ้นอยู่ช่วงหนึ่งนะคะก็มิ้นเขาว่าขาก่ายเลยมั่นใจมากบอกซาร่าเธอเมื่อยไหม ความเป็นเพื่อนรักเขาไม่เมื่อยหรอกก่ายมาเลยโอ้โหหนูชามากหนูขยับไม่ได้แล้ววันนั้นแบบชามากชามากเลยเธอ
สอง
สวัสดีทุกคนและคนดูทุกคน คนละทั่วประเทศไทยเอสามมาเยือนวันนี้ เจอชายหนุ่มงามหน้าตาดีเหมือนใจ ใครเป็นผู้ชายคนนั้น หล่อหน้าตาดีกว่าคุณวิทยวัฒน์ไง
ยิ่งรักยิ่งรักรักเธอ ไม่รู้ทำไมไม่เคยคิดจะเกลียดเธอ สักครั้ง ส่งลึกมันเรียกร้องให้เธอรับฟัง แอบหวังคงมีสักวัน เราจะเข้าใจ กันสักที เธอจะลืมไหม เธอจะลืมไหม สำหรับฉันไม่เคยลืม เจ็บกว่าที่เธอเคยรู้กับรักครั้งแรกที่เจอ มือใหม่เพิ่งจะหัด ร้องหน้าตาเลยดูได้เพียงเท่านี้ ทั้งเจ็บทั้งอายอาจจะไม่เข้าที แค่อยากให้เธอคนดีได้เข้าใจ ทำไม่ว่าทำไมไม่รักกันมา คนอย่างเธอมันน่า เป็นที่ ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็เธอไม่ถึงหัวใจเธอ
ภาพเก็บตกที่ดิฉันเอามาฝากนั้นขอรับรองเลยค่ะว่าสนุกแน่ๆ เรามาดูน้องมิ้นที่พอมีเวลาว่างเธอก็หยิบหนังสือมาอ่านเตรียมสอบอย่างเอาจริงเอาจังเลยค่ะ
อ่านหนังสือค่ะ หนังสือวิชาเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นหรือปรินิคอนนั่นเองนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้สอบแล้ว ยังอ่านไม่จบเลย เหลืออีกหลายบทเลยทีเดียวค่ะ อ่านได้สี่บทประมาณนั้นนะคะ จากแปดค่ะ ก็เลยเครียดหน่อย จากสิบห้าสิคะไม่ใช่แปด แต่จริงๆแล้วมินต้องอ่านทั้งหมดแปดบทก่อนพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้อีกหกบท อ่า ก็ยังไงช่วยเชียร์มินด้วยนะคะ มินก็ เลือดตากระเด็น <laughs> ยังไงก็ให้กำลังใจด้วยค่ะ ตอนนี้ก็สู้สุดใจขาดดิ้นเลยค่ะ ค่ะ แล้วทุกคนที่สอบนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจสอบให้มากๆ แล้วก็เราจะได้ไปสอบพร้อมกันค่ะ พี่
ภาพลิปซิงค์ของสองสาวแห่งแก๊งสามช่า เรามาดูกันว่าจะเหมือนแค่ไหนนะคะ
แดนเซอร์ standby สิ พี่ว่าหนูต้องหันทางนี้นะ โอเคครับ อ่า
ก็ได้แค่มองขึ้นไปที่เธอขึ้นบนฟ้า ก็มันแอบชอบเธอมานานแต่ก็ยังไม่เห็นมองลงมาคงต้องออกแรงเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้
Oh.
ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะลงมาให้สุด อกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักเธอมากกับคนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของอกหักก็ได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบ เหมือนเหมือนมันจะเอื้อม
One two three four five.
ต่อมากับภาพเล่นแดนซ์ที่บรรดานักล่าฝันเขาโชว์บนเวทีตอนสัมภาษณ์กับคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศที่หลายคนนั้นพลาดไปค่ะ
สวัสดีครับผมปุ้ยคืนสิทธิ์สุวรรณวัตกีครับพิธีกรรายการตีสิบครับผมก็มีโอกาสได้ติดตามผลงานของน้องๆ AF สาม นี่มาบ้างอยู่เหมือนกันนะครับก็ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในบ้านก็เห็น อาการของแต่ละคนครับเป็นน้องๆรู้สึกรุ่นนี้จะหน้าตาสดใสกันทุกคนนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าแฟนๆของน้องๆรุ่นนี้เนี่ยเยอะพอสมควรไม่ว่าจะไปไหนอย่างผมไปขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ยนะครับแม้แต่แอร์โฮสเตสเองก็ยังถามว่าเมื่อไหร่จะเชิญ เอ เอฟ กลุ่มนี้มามาสัมภาษณ์ในรายการผมก็บอกว่าเออรู้สึกจะได้ข่าวว่าเร็วๆนี้นะครับซึ่งก็คือวันนี้นั่นเองนะครับวันนี้น้องๆ AF สาม ก็มาที่รายการตีสิบครับก็จะเป็นรายการแรกที่ได้ออกอากาศนะครับก็ยินดีด้วยกับความสำเร็จของน้องๆนะครับทุกคนนะครับเพราะว่าเอ่อ Academy Fantasia นี่ก็มีแฟนๆอยู่ในทุกๆทุกๆทุกๆยุคนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงกันทุกคนนะครับก็มีเรียกได้ว่ามีมาตรฐานที่ดีนะครับสำหรับ เอ เอฟ ทุกรุ่นนะครับก็ถ้าจะถามว่าชอบใครเป็นพิเศษใน AF สาม นี่นะครับถ้าเป็นสาวๆคงจะชอบน้องตุ้ยใช่ไหมฮะแต่สำหรับหนุ่มๆอย่างผมนี่ก็คงจะเป็นน้องบลูน่านะฮะความที่หน้าตาเธอดึงดูดทรมานใจชายหนุ่มเหลือเกินก็ถ้ามีโอกาสให้ทำกับข้าวให้น้องบลูน่าทานสักอย่างหนึ่ง ก็อยากจะลองทำอาหารที่ มีส่วนผสมของความเป็นไทยกับความเป็นฝรั่งเข้าไปนะครับเห็นหน้าน้องเขาฝรั่งอยากให้ลองอาหารไทยดูบ้างก็อาจจะเป็น แฮมเบอร์เกอร์ไส้ซกเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยครับขออวยพรให้น้องๆประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปนะครับยิ่งเห็นความสามารถแล้วก็รู้สึกว่าเด็กรุ่นนี้น่าจะไปได้ไกลกว่าที่เราคิดเยอะเลยทีเดียวครับ